เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภา ที่เคารพกับผมนายวิฑูรย์ เนติวิวัฒน์ในฐานะอนุกรรมาธิการกัญชง ใคร่ขอสรุปผลการศึกษาด้านข้อมูลพืชคุณค่าประโยชน์นอกเหนือจากเส้นใย และด้านเศรษฐกิจภายในประเทศและต่างประเทศโดยสังเขปดังต่อไปนี้ คุณค่าประโยชน์ของเมล็ดกัญชง เพื่อใช้เป็นเมล็ดอาหารที่เราเรียกกันว่า superfood และนำเมล็ดมาบีบเป็นน้ำมันเมล็ดใช้ในการบริโภคที่มีคุณค่าทางโภชนาการ สุขภาพและความงามด้วยมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวโอเมก้าสามและหกในสัดส่วนที่เหมาะสมคือหนึ่งต่อสามตลอดจนโอเมก้าเก้าและวิตามินอี ทั้งคุณค่าประโยชน์ของน้ำนมเมล็ดกัญชงที่สามารถนำมาทดแทนน้ำนมวัวที่ให้พลังงานและจำนวนโปรตีนเกือบเท่ากัน นอกเหนือจากนั้นก็ยังให้สารไฟเบอร์และปราศจากคอเลสเตอรอลอีกด้วย ต่อมาเราก็ได้ถึงแสดงถึงนะฮะการค้นพบเซลล์ประสาทเซลล์สื่อประสาทสารประกอบเอนโดแคนนาบินอยด์ endo นี่หมายถึงว่าผลิตขึ้นเองภายในร่างกาย แล้วก็ต่อมรับ receptor ซี บี หนึ่ง ซี บี สอง ที่อยู่ในระบบเอนโดแคนนาบินอยด์ทั่วร่างกายของเราจากกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน ที่ได้ผลิตขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ อันทำให้มนุษย์รับรู้และเข้าใจถึงการทำงานของเซลล์ประสาทที่มีขนาดเล็กมากในระดับไมครอนหรือเท่ากับหนึ่งส่วนล้านเมตร ที่ได้เปิดโฉมวิทยาการสมัยใหม่ในการรักษาโรคต่างๆของคนเราด้วยสารสกัดจากกัญชงและกัญชาเข้ามาทดแทน ต่อมานะครับหลังจากที่ได้มีการค้นพบสารสกัด ซี บี ดี และ ที เอช ซี จากกัญชงและกัญชาหรือที่เราเรียกว่าไฟโตแคนนาบินอยด์ไฟโตก็หมายถึงว่าพืช สามารถเข้าทดแทนสารเอนโดแคนนาบินอยด์ที่ร่างกายผลิตขึ้นและเกิดบกพร่องไป แล้วก็สามารถจับคู่กับ receptor ซี บี วัน และ ซี บี ทู ที่อยู่ในเซลล์ประสาทของเราได้อย่างสอดคล้องจึงมีการนำสารสกัดทั้งสองนี้มาใช้รักษาโรคและสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายของคนเราได้เป็นอย่างดี ต่อมาสารสกัดไฟโตแคนนาบินอยด์ที่สำคัญหลายตัวเช่น ซี บี ดี ที เอช ซี ซี บี จี ซี บี ซี ที่ใช้ในการรักษาโรคต่างๆตลอดจนช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง เพียงแต่ยังไม่มีหลักฐานการยืนยันแน่ชัดถึงผลการวิจัยในปัจจุบัน ด้วยความรู้ทางการแพทย์นี้เอง ทำให้ทั่วโลกเนี่ยก็หันมาปลูกกัญชงเพื่อเอาทั้งเมล็ดและสาร ซี บี ดี ที่มีคุณูปการและราคาสูงในตลาดโลกอย่างขยายตัวไม่จำกัด ทั้งผลิตภัณฑ์ของสารสกัด ซี บี ดี ก็มีทั้งบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือที่เราเรียกว่า isolate สารไฟโตแคนนาบินอยด์อื่นๆ เช่น ซี บี จี ซี บี ซี ซี บี เอ็น หรือที่เราเรียกว่า Broad Spectrum แล้วก็ Full Spectrum ที่นักวิทยาศาสตร์ต่างเชื่อว่าสารไฟโตแคนนาบินอยด์นี้ต่างเข้าทำงานรักษาโรคภัยไข้เจ็บเป็นองค์รวมกัน หรือที่เราเรียกว่า Entourage Effect ลำดับต่อไปผมก็จะขอสรุปถึงผลการศึกษาเศรษฐกิจภายในประเทศและต่างประเทศ จากการศึกษาเศรษฐกิจในประเทศปรากฏ จากกฎกระทรวงปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่มีการอนุญาตปลูกเพื่อเส้นใยและเมล็ดพันธุ์โดยหน่วยงานของรัฐ และอนุญาตปลูกเพื่อเส้นใยแต่เพียงอย่างเดียว ในหมู่ชาวไทยกลุ่มชาติพันธุ์ม้ง ใน แปด จังหวัด สิบเจ็ด อำเภอ รวมประมาณ ห้าร้อยสามสิบ กว่าไร่ ในส่วนนี้ สามร้อย กว่าไร่ ก็อยู่ในจังหวัดตากที่ถือว่าเป็นพื้นที่ใหญ่ที่สุด ที่ยังมีลักษณะเป็นเศรษฐกิจครัวเรือน ไม่ใช่ปลูกในเชิงพาณิชย์ จึงไม่ปรากฏตัวเลขทางเศรษฐกิจในประเทศ ทั้งจากการศึกษาเห็นว่ารัฐควรจะส่งเสริมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เมล็ดและสาร ซี บี ดี เพิ่มขึ้นให้มาก นอกเหนือจากผลิตภัณฑ์เส้นใยที่ใช้ทำเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ของชาวไทยกลุ่มชาติพันธุ์ม้ง ทั้งก็ยังมีในส่วนของลีซอแล้วก็เผ่าอาคา ที่ใช้อยู่เพียงเท่านั้น แต่ทั้งนี้รัฐก็ควรส่งเสริมการปลูกเพื่อใช้ประโยชน์จากทุกส่วนของพืชให้แพร่หลายไปถึงเกษตรกรทั่วประเทศ แม้แต่เกษตรกรสปก.ที่มีจำนวนเกือบสามล้านราย ที่ถือครองที่ดินอยู่ สามสิบหก ล้านไร่ ตลอดจนผู้สนใจทุกคนให้สามารถเข้าถึงให้ได้ โดยตัวเลขของสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผลผลิตเพื่อเส้นใยกัญชงที่ได้ต่อไร่ต่อปีก็ยังนับว่ามากเมื่อเปรียบเทียบกับการปลูกพืชชนิดอื่นๆเช่นข้าวหรือข้าวโพด ดังจะเห็นได้ว่ากำไรตกอยู่ในราว สี่หมื่น บาท ต่อไร่ต่อปี ทั้งนี้ก็ยังถือว่าน้อย ในตลาดโลก ผู้ผลิตกัญชงหนึ่งในห้าของโลก ก็มีทั้งสหรัฐอเมริกา จีน แคนาดา เกาหลี และฝรั่งเศส ปัจจุบันเนี่ยเราทราบข่าวว่าจีนน่าจะเป็นผู้ผลิตอันดับหนึ่งของกัญชง เพียงแต่ยังไม่มีการรวบรวมข้อมูลเปรียบเทียบอย่างเป็นทางการเพื่อเผยแพร่ ในส่วนของสหรัฐอเมริกา มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับท่านประธาน ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีพื้นที่ ยี่สิบ เท่าของประเทศไทยใกล้เคียงกับประเทศจีนคือราว เก้าจุดหก ล้านตารางกิโลเมตร มีพลเมืองราว สามร้อยสามสิบ ล้านคน หรือเกือบ ห้า เท่าของประเทศไทย ทั่วทั้ง ห้าสิบ มลรัฐ จนปัจจุบันนี้นับตั้งแต่ที่สหรัฐได้ออกประกาศ ฟาร์มบิล สองพันสิบแปด นะฮะคือ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปัจจุบันเนี่ยมีการขออนุญาตการปลูกกัญชง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ราย มีพื้นที่ปลูกทั้งสิ้น หนึ่งจุดสาม ล้านไร่ แล้วก็มีพื้นที่ที่ปลูกในโรงเรือนหรือเรียกว่า indoor สิบสี่จุดหก ล้านตารางเมตร หากประเทศไทยมีการเริ่มต้นปลูกกัญชงในภาคเอกชนในอนาคตอันใกล้ๆนี้ เราอาจจะพอคาดการณ์ได้ว่า น่าจะมีเกษตรกรเข้าสู่พืชเศรษฐกิจใหม่นี้อย่างล้นหลามทีเดียว ต่อมาก็มีการ ศึกษาข้อมูลเปรียบเทียบการปลูกกัญชงประเทศต่างๆในสหภาพยุโรป ที่มีลักษณะร่วมมือกันทั้งความช่วยเหลือแลกเปลี่ยนความรู้และเป็นตลาดซึ่งกันและกัน ตัวเลขที่เห็นได้แสดงเป็นเฮกตาร์ หนึ่งเฮกตาร์ก็คือหมื่นตารางเมตร หรือราว หกจุดสองห้า ไร่ จากสถิติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พื้นที่เพาะปลูกตาม สถิติที่มีอยู่คือ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย เฮกตาร์หรือตกราวเกือบ สามแสน ไร่ สหภาพยุโรปมีพื้นที่ สี่ล้านสองแสน ตารางกิโลเมตร ราวกว่า แปด เท่าของประเทศไทย และมีประชากรรวมกันอยู่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านคน หรือราว หก เท่ากับประเทศไทย ส่วนการปลูกกัญชงในประเทศจีน ปัจจุบันประเทศจีนมีการอนุญาตให้ปลูกถึง หก มณฑลนะฮะ ยูนนานอยู่ราวประมาณ หนึ่งแสน ไร่ เฮหลงเจียงทางทิศตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ราว สองแสน กว่าไร่ อันฮุยอยู่ทางทิศตะวันออก แล้วก็อื่นๆที่ยังไม่มีตัวเลขเปิดเผยอย่างเป็นทางการเท่าไหร่นัก แต่ก็มีข่าวว่าจีนตั้งใจจะขยายพื้นที่การปลูกกัญชงในปีนี้ให้ได้ถึงประมาณ สี่ล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ไร่ หรือคิดง่ายๆก็เท่ากับประมาณ สองร้อย เท่าของสนามบินสุวรรณภูมิที่มีอยู่ สองหมื่น กว่าไร่ จีนปลูกเพื่อใช้เองในประเทศตลอดจนการส่งออกไปทั่วโลก ทั้ง เส้นใยเมล็ดรับประทาน น้ำมันเมล็ด และสาร ซี บี ดี ทุกอย่างอย่างครบครัน ท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งที่พวกเราคาดหวัง เศรษฐกิจการส่งออกกัญชงเพื่อเศรษฐกิจใหม่ของไทยที่คาดหวังไว้ในอนาคต ดังจะเห็นว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์ที่ผ่านมาของไทยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท หากเราสามารถแข่งขันการส่งออกกัญชงในตลาดโลกเพิ่มขึ้นเพียงแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เราก็จะสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศ ราว สามหมื่น ล้านบาท ก็จะเป็นปีแห่งการเริ่มต้นของกัญชงพืชเศรษฐกิจใหม่ที่ดียิ่ง ทั้งในขณะเดียวกันก็ยังสามารถลดมูลค่าการนำเข้าของเมล็ดธัญพืช พืชน้ำมันนม ตลอดจนฝ้าย ด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์กัญชงมาทดแทน ซึ่งอาจจะมีมูลค่าตั้งแต่ ห้าพัน ล้านบาท จากยอดนำเข้า ห้าจุดสอง แสนล้านบาทได้อีกด้วย ทั้งยัง สามารถที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้คนไทยทั้งหลายเข้าบริโภคและก็อุปโภคผลิตภัณฑ์กัญชงภายในประเทศอย่างแพร่หลาย ขอบพระคุณมากครับ